สำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ที่อยากขยายบอนนะคะโอ้โหมีน้องๆมา inbox มาถามพี่นุชมากเลยว่าอยากได้แบบว่าบอนสีที่เราแบบถูกใจแล้วก็สวยนะคะเราอยากขยายพันธุ์ให้เป็นแบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะนี่พี่นุชให้ดูแบบนี้นะคะอ่าวันนี้พี่นุชมีเคล็ดลับมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะอันดับแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องเตรียมแม่พันธุ์ที่น้องๆอยากได้ก่อนนะคะถ้าไม่มีแม่พันธุ์ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะและก็เตรียม อุปกรณ์นะคะซึ่งจะมีมีดนะคะมีดควรจะใช้มีดที่คมแบบคมกริบเลยนะคะถ้าเกิดมีดไม่คมนะคะการผ่าหัวบอนจะทำให้หัวบอนแตกแล้วก็ช้ำนะคะเสียหายได้นะคะ และข้อที่สองก็คือ ปูนแดงโอ้โหปูนแดงนี่มันเป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้านของคนที่เลี้ยงต้นไม้เลยนะคะการที่เราต้องเตรียมปูนแดงเนี่ยก็คือไว้ป้ายตรงแผลนะคะอ่ะทีนี้เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์และต้นพันธุ์เสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูเลยเราต้องนำต้นพันธุ์ของเราเนี่ยมาล้างออกก่อนนะคะการที่เราต้องเอาน้ำล้างเนี่ยให้ออกเนี่ยเพราะว่าเพื่อป้องกันที่จะไม่ให้รากเขาช้ำนะคะนี่เราก็ค่อยๆนี่นำแล้วก็เอาดินออกนะคะแล้วก็ล้างนะคะเพื่อเอาวัสดุปลูกออกก่อนเมื่อเราเห็นหัวแบบนี้นะคะก็ให้ใช้น้ำฉีดนะคะให้ดินที่อยู่ติดกับหัวเนี่ยออกนะให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เตรียมนะคะผ่านะคะในในที่ที่มันสะอาดเลยนะคะมีดถ้าสมมุติว่าน้องๆใช้มีดธรรมดาที่แบบที่เราใช้กันเนี่ยควรจะทำความสะอาดมีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะหรือว่านำไปลนไฟก็ได้นะคะ เราเตรียมหัวเสร็จแล้วเราก็ผ่าแบบนี้เลยนะหลังผ่าเนี่ยเราก็มาผ่าซ้ำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะในการผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยเราควรจะเลือกดูนะคะว่าตำแหน่งตรงไหนที่มีตาหรือมีเขาเรียกว่ามีเขี้ยวมีรากประมาณนี้ให้เราเว้นไว้นะคะเพราะตรงนั้นน่ะจะเป็นส่วนที่งอกนะคะน้องๆอย่าไปผ่าตัดทิ้งนะคะก็ให้เราเว้นไว้ตรงส่วนที่เราผ่าให้ออกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะแต่พี่นุชจะผ่าชิ้นใหญ่หน่อยนะคะเพื่อความชัวร์ในการขึ้นนะคะเอ่อไม่ขี้เหนียวชิ้นตาเลย <laughs> อ่าทีนี้หลังจากเราผ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็นำชิ้นตาที่เราผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมาล้างด้วยน้ำปูนนะคะให้สะอาดล้างยางออกให้หมดเลยนะคะผึ่งให้แห้งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะระหว่างเราผึ่งเนี่ยเราก็มาเตรียมเขาเรียกว่าวัสดุปลูกนะคะ ที่จะใส่ไว้ในถ้วยแก้วของเรานะคะวัสดุปลูกที่พี่นุชใช้เนี่ยพี่นุชก็จะใช้พิกมอสกับทรายนะคะสำหรับทรายเนี่ยพี่นุชจะเป็นทรายที่พี่นุชเอามาล้างนะให้สะอาดแล้วนะคะแล้วก็มาคลุกกับพิกมอสนะคะอย่างละครึ่งเลยนะคะพี่นุชใช้อย่างละครึ่งนะคะอ่าหลังจากนั้นแล้ว การที่เราใช้ทรายผสมกับ peat moss เนี่ยความชื้นมันก็จะยังไม่ดีพอใช่ไหมคะพี่นุชก็จะใช้ Pitchaon orchid เงินเนี่ยหนึ่งซีซีกับ Pitchaon orchid ทองเนี่ยหนึ่งซีซีนะคะละลายนะคะผสมในน้ำสองลิตรนะคะแล้วก็มาคลุกเคล้านะคะใน peat moss กับทรายเพื่อให้มันมีความชื้นนะคะอยู่ในนี้แล้วเวลาเราวางชิ้นตาไปเนี่ย ชิ้นตาของเราเนี่ยก็จะได้รับอาหารจากที่เราใส่ไปให้ด้วยนะคะหลังจากที่เรา เอ่อเตรียมเขาเรียกว่าวัสดุปลูกเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะคะให้เรานำชิ้นตานะคะไปวางในถ้วยแก้วโดยให้ตรงเขาเรียกว่าตรงหนังหรือว่าไอ้ตรงเปลือกอะค่ะ วางแนบอยู่กับเอ่อตรงส่วนวัสดุปลูกนะคะเมื่อเราวางเสร็จแล้วก็ให้เราปิดแก้วให้สนิทนะคะแล้วหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นี่เราก็จะได้แบบนี้มาเลยนะคะเขาเรียกว่าสำเนาถูกต้องค่ะเราปลูกชายชนเราก็ต้องได้ชายชนใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมติดตามนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่นุชจะเอาต้นบอนสีที่เราอยู่ในถ้วยแก้วเนี่ยลงปลูกในกระถางเล็กนะคะว่าเราจะต้องเตรียมวัสดุปลูกอย่างไรคะวัสดุปลูกที่เรานำปลูกในกระถางเล็กกับที่เราปลูกในถ้วยแก้วนะไม่เหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามเพจพี่นุช Pitchaon นะคะสอนสร้างรายได้จากงานอดิเรกนะคะและอย่าลืมกดแชร์ให้พี่นุชด้วยนะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ